สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการจัดเตรียมนะคะ เครื่องไหว้นะคะ เครื่องไหว้ที่เรียกว่าเครื่องมงคลนะคะท่านผู้ชม อันเนี้ยที่เรามองเห็นเนี้ยนะคะ เป็นเครื่องมงคลนะคะ ซึ่งเครื่องมงคลปีนี้เราจะเน้นนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกดาวเรือง 10,000 ดอกนะคะ แล้วก็กล้วยนะคะ ทั้งหมดประมาณ 9,000 ถือว่าเป็นความเป็นมงคล กล้วยในปี 2567 นี้นะคะ ทำอะไรก็จะกล้วยกล้วย จะมีปัญหาหนักมากอย่างไรก็จะถือว่าเป็นเรื่องกล้วยกล้วยนะคะ จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองอย่างไรก็จะเรื่องของกล้วยกล้วยนะคะ ดังนั้นพิธีกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็เชิญอาราธนาพลังบารมีของพระพุทธเจ้านะคะ เหล่าพระอรหันต์ทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับเอตทัคคะยกย่องนะคะ มีความเลิศในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในด้านโชคลาภ ในด้านลาภสักการะ ในด้านผู้เกิดในตระกูลสูงนะคะ แล้วก็ในด้านผู้มีบุญวาสนาบารมี แล้วก็ผู้ที่มีความสำเร็จสมหวังในทุกๆ ด้านนั้นนะคะ ก็เชิญมาในพิธีการ เป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระอรหันต์ทั้งปวงนะคะ ในพิธีกรรมนี้ก็จะมีการทูลเชิญบารมีของพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์ทุกพระองค์ แล้วก็เหล่าพระโพธิสัตว์นะคะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ดูแลรักษานะคะ โลกธาตุ แล้วก็ดูแลรักษาพระศาสนา แล้วก็เชิญพระแม่เจ้าธรณีเนี่ย ผู้ดูแลพื้นปฐพีเนี่ยนะคะ ให้ขึ้นมาเป็นทิพยานสักขีพยานและร่วมอนุโมทนานะคะ ในครั้งนี้ด้วย ในการสวดมนต์ข้ามปีนี้ถือว่าเป็นการเสริมพลังบุญบารมีให้กับตนเอง และเป็นการเพิ่มพลังความเป็นมงคลให้กับตนเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นอันนี้จึงถือว่าเป็นเครื่องไหว้เนาะ เป็นเครื่องไหว้ เป็นเครื่องประกอบ แล้วก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้นะคะ ในเย็นวันนี้ เดี๋ยวช่วงประมาณเที่ยงๆ เดี๋ยวบ่ายๆ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอะไรอะไรเนี่ยนะคะ จะประกอบเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็เป็นมงคลได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะเนาะ